ๆมาฝากอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่เว็บเครดิตฟรีหรือว่าอะไรนะครับ เป็นเว็บเล่นแบบว่า ฝากไวโอนไวนะครับ ถอนไวด้วยนะครับ ไอ้นี่ที่ผมเล่นอยู่นะ ผมเล่นเว็บนี้นะ ผมเล่นได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับ ก็ได้ถอนบ่อยอยู่นะครับนะ วันนี้ก็ได้ถอนนะ ไอ้นี่เว็บนี้มันดีอยู่แบบว่า นี่นะครับ ถ้าเราเล่นยอดยอดรวมได้เสีย ได้ถอนก็ช่าง เราจะมียอดได้ในในในตรงนี้ด้วย แต่ผมได้รับมาแล้วสองร้อยสามสิบเจ็ดบาท ถอนได้ครั้งละสิบห้าบาทถึงจะถอนได้นะครับ ต้องสิบห้าบาทขึ้นไปเท่านั้น โอเคนะครับ ได้หนึ่งร้อยก็ถอนหนึ่งร้อยเลยก็ได้ แล้ว แล้วฝากหนึ่งร้อย ฝากหนึ่งร้อยก็จะมีเปิดไพ่ด้วยนะครับ เปิดไพ่รับตังค์ด้วยนะครับ โบนัสทุกร้อยทุกยอดร้อยฝากต่อวันนะครับ โอเคครับมาดูครับ นี่นะครับ เปิดไพ่นะครับลุ้นรับรางวัล เดี๋ยวผมจะให้ดูรางวัลนะครับ ต้องมียอดฝากถึงหนึ่งร้อยนะครับ ผมเปิดได้นะครับ โอเค มา มาดูกันว่า ผม ผมจะได้ไหมอ้าวทำไมเปิดไม่ได้เปิดได้ อ๋อผมเปิดไปแล้วนี่นะวันนี้ โอเคนะครับ ผมเปิดไปแล้ว ผมช้าหรือเปล่า ผมก็นะ จะเปิดได้อีกครับ นะครับ ไพ่จะมีสิบบาทหนึ่งร้อยหนึ่งพันนะครับ มี หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านนะครับ มีสิทธิ์ได้นะครับ เงินล้านมีสิทธิ์ได้นะครับ คุณมีสิทธิ์ได้นะครับ ฝากหนึ่งร้อยทุกวันนะครับ ฝากหนึ่งร้อยบาทได้เปิดต่อหนึ่งแผ่นนะครับ ยังไงเราก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีศูนย์บาทนะครับ ในนี้นะครับ มีหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านนะครับ ใครได้ไพ่เบอร์หกนี่สุดจัดเลยครับหนึ่งล้านมันถึงรางวัลที่หนึ่งนะ ผมบอกเลย มา มาดูกันอีก ถ้ายอดฝากยอดฝากถึงหนึ่งพันก็ มีลุ้นทองอีกนะครับ มีวงล้อนำโชคด้วย มีรางวัลประจำเดือนด้วยนะครับ โอเค มาดูครับ นี่ เห็นไหมครับยอดได้เสียของคุณ วันนี้หนึ่งพันบาทนะครับ ผมได้มาหนึ่งพันบาทแล้วนะ ชิงทองเงิน ต่ำสุดก็ห้าบาทนะครับ ทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับ ผมก็ไม่เคยฝากถึงหนึ่งพันสักที เพราะก็ได้เรื่อยๆครับผมฝากทีละร้อยสองร้อย รับไพ่นะครับ ก็มีอีกมีเยอะแยะมากมายมีทุกเกมครับเล่นได้บาคาร่าสล็อตเล่นได้หมดนะครับ วิธีฝากก็ง่าย True Wallet ก็ฝากได้นะครับ True Wallet ก็ฝากได้ ถ้า เด็กหรือเด็กที่ต่ำกว่าอายุสิบแปดปี ควรดูนะครับ ปิดไปเลยครับ นี่ครับฝากเข้าบัญชีนะ อันนี้ก็จะเป็นผ่าน True Wallet นะครับ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับ โอเค มาผมจะเข้าไปดูหน้าเกม แล้วผมจะใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ ไม่โกงชัวร์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถอนได้จริงครับเพราะผมเล่นทุกวันนะครับ เข้าไปดูในเกมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นสล็อตยิงปลา มีหมดครับไพ่คาสิโนนะครับ มีนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เรื่องพันบอลนี่ผมก็ไม่เคยเล่นนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ถ้าใครยังหาอยู่นะครับ จ่ายตรงจ่ายไวนะครับ ฝากถอนในในเว็บเดียวเลยนะครับจบเลยนะครับไม่ ต้อง โอเคมียอดได้เสียได้ยับรับยอดได้เสียได้ด้วยนะครับ รับเงินคืนนะครับ รางวัลประจำเดือนนะครับ โอเค นะครับโบนัสก็มีนะครับถ้าใครสนใจนะ สมัครรับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ